สวัสดีครับพบกับผมแม็กวินครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ 2 คู่ที่ให้ไปในเมื่อคืนนี้นะครับคู่แรกครับแมนซิตี้5-1 ก็เข้ากันเต็มคาราเบลเลยครับคู่ที่ 2 ครับอาร์เซนอล3-0นะครับโอ้โหเต็มเครื่องกันเลยทีเดียว แล้ววันนี้ก็หยิบยกมาให้ท่านผู้ชมอีก 1 คู่นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกครับแต่ก่อนอื่นเลยครับใครที่ยังไม่มีกลุ่มหรือว่าแนวทางในการนำเล่นหรือว่าแนวทางบอล24 ชั่วโมงแม่นๆแบบนี้นะปัดขวาจิ้มที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับเพื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้เลยนะครับนะแล้ววันนี้เวลา 5:30 นในครอบครัวของเราก็มีไลฟ์สดนะครับนะทางด้านเจ้าบ้านขอนแก่นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแบงคอกนั่นเองครับใครที่ชอบบอลไทยครับมาดูบอลสดๆบอลไทยเชียร์บอลไทยไปด้วยกันนะครับนะคู่แรกครับเชลซีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมนั่นเองผมบอกได้เลยครับเชลซีมีผลงานการเล่นในบ้านที่ดีมากๆนะครับผลงานในบ้านของเขา7นัดล่าสุดนะไม่เคยพ่ายแพ้กับใครมาเลยนะครับล่าสุดเอาชนะสเปอร์มาได้ถึง2-0ครับแล้ววันนี้ครับขาดตัวผู้เล่นไปเพียง5ตัวครับหลักๆก็จะเป็นฟาร์นันเดสครับแล้วก็ลาเวียครับแล้วก็จะเป็นกุตโต้นะครับจำเป็นต้องนำตัวผู้เล่นสำรองลงในวันนี้นะครับแต่ผมมองว่าไม่มีผลต่อรูปเกมแม้แต่อย่างใดถึงมีนะก็หน่อยเดียวครับนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับนะส่วนทางด้านเวสต์แฮมผู้ไปเยือนครับฟอร์มตกเอาอย่างมากเลยนะครับ5นัดล่าสุดครับพ่ายแพ้มาอย่างเดียวไม่เคยชนะใครมาเลยครับผู้เล่นวันนี้ครับอาจจะบาดเจ็บน้อยกว่าทางด้านเจ้าบ้านนะครับแต่วันนี้ถ้าพูดถึงศักยภาพนะหรือผลงานการเล่นครับเชลซีเหนือกว่าเห็นเห็นเลยนะครับวันนี้ครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับมองไปทางด้านเชลซีได้เลยครับกำแพงนะเปิดมาที่ 1 ช่วงตัวนะแต่ผมก็ยังไม่แนะนำครับให้ไปที่กำแพงครับ 0.75 นะครับสวยที่สุดครับและพี่ๆท่านใดนะที่ตามผมมาแล้ววินในเมื่อคืนนี้นะคอมเมนต์ให้หน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะคอมเมนต์ว่าตามนะครับผมและพี่ๆท่านใดอยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมครับคอมเมนต์ใต้ล่างไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูให้นะครับนะและพี่ๆท่านใดครับที่ยังไม่มีครอบครัวครับปัดขวาจิ้มที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับผมครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ